ถ้าพูดถึงรถกระเทยแล้วจะไม่พูดถึงเจ้าตัวสเตลล่าไม่ได้ ในยุคที่การตลาดของรถกระเทยเฟื่องฟูเมื่อสี่ค่ายยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนั้น ได้ทำการแข่งขันของตลาดรถกระเทย ซึ่งทางบริษัทคาจิวะได้วิศวกรและนักออกแบบทั้งชาวไทยและอิตาลี ผลิตรถที่มีชื่อว่าสเตลล่าซึ่งมีเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ซึ่งความไม่ธรรมดาของสเตลล่านั้นอยู่ที่ความแรงดุดันของเครื่องยนต์ แม้ว่าจะมีเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี แต่มีแรงม้ามากถึง ยี่สิบสามจุดแปด แรงม้า ซึ่งมากกว่าของ Honda Dash หนึ่งสองห้า มีแรงม้าเพียง ยี่สิบสอง แรงม้าเท่านั้น รวมไปถึงชิ้นส่วนต่างๆของรถที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าค่ายอื่นๆเป็นอย่างมาก และวันนี้เราจะมาร่วมกันเปิดตำนานของเจ้าตัวคาจิวะสเตล่าคันนี้กันเลยครับ
อันนี้คือคาจิว่าทรงสไตล์รถรอบ
ครับผม
ช้างตกมัน
ครับ มีเงินอย่างเดียวไม่พอพี่ต้องบ้าด้วย
ทำไมผมคุ้นๆรถคันนี้เหมือนรถพี่มอนเลยพี่
มันมีความคล้ายๆกันครับผม แต่ว่าของของเขาจะเป็นรถแข่งจ๋าจริง ๆ